เดี๋ยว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  ถึงแล้วครับพี่น้องถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวเพิ่งมาเลยก่อนอยู่เอาเอา อยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้ว อยู่แล้วครับ เขาแก้ม ได้อยู่
โลโลกว่า
จับสลิงจับสลิง
บ่แม่นว่า
กล้องมันตั้งคนละทางครับพี่น้อง อืม
กัดแล้วครับ
อุ้ยกัดแล้ว กุ้งมากัดเลย
เห็นบ่เห็น โอ้บ่แม่นกัดแล้วพี่น้องโดน้อยครับเก็บอย่างเดียวครับ ตัวแรกเก็บก่อน สวัสดีครับพี่น้องมามื้อนี้ เราเรียกพามาตีปลาโดเหยื่อสดครับ โอ้มาตีปลาโดอกไก่พี่น้อง โอ้ผิด ตีอกไก่ครับ มากับน้องมากับบ่าวแม่น บ่าวแม่นไปตีปลาคอทั้งพูนพี่น้องนี่ครับอกไก่ นิดหน่อยเดียวหนึ่ง ลงทุนว่าขนาดนี้เนี่ยซื้อไก่ตัวมาเลยได้ดิ <laughs> อกไก่ก็มีเด้อ ซื้อไก่ตัวมาเลยเอาแต่อกมันครับ ไม่นั่นว่า ทำไมลงทุนแถวจังนะ <laughs> เจ้าเนี่ยเขาไปซื้อ มันติดตามพี่น้องวังหนึ่งอันบ่ทันได้เปิดคลิปเลยครับ สัตว์ตีลงไปก่อนเราได้ปลาคอตัวนึงครับพี่น้องผมว่าเป็นปลาโดใหญ่ไหมเบิ่งผมว่าเบิ่งปลาคอใหญ่ ผมบ่ทันเปิดคลิปเลยพี่น้องเบิ่งผมเปียกอยู่เห็นไหม ลงน้ำหมูปลาเมื่อกี้นี่เปียกเบิดครับ มันจะติดผักขอดครับ นี่พี่น้องปลาคอใหญ่ โอ้ครับ เห็นไหม พี่น้องโอ้โลกลัวแล้วครับ โลสี่โลหามันละปลาตัวนี้ ไม้พี่น้อง ไม้มันเป็นข้องครับ ไม้สวยครับพี่น้องไปดูหลายหลาย มาครับมารอลุ้นกัน มึงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยพี่น้อง อิหยังวะซื้อช่องอิหยังเขาเปลี่ยนซื้อช่องใหม่ ฝากซื้อช่องหากินตามสไตล์บ่าวเล็กบ่าวแมนนั่นนะ <laughs> เขาเปลี่ยนซื้อช่องให้ไหมครับ หาบองตั้งกล่องบ่มีเด้อพี่น้อง อ่ะรอรุ่นครับรอรุ่นพี่น้องมันสิมีตัวปะ มาครับพี่น้องโอ้ มื้อนี้ก็สิได้ปลาคอตัวเดียวแล้วพี่น้องบ่ส่ง ไม้งามงามพี่น้องเบิ่งงามแรง ไม้ยังสวย ครับ เป็นคลอง ปองปลาผักตบ เออปลาปลากับ ปลาจอกพี่น้อง มายังงามนะ มื้อนี้คือสิได้จบแล้วครับมื้อนี้ ค่ำแล้วไปครับแต่ไปเบิ่งตอนสั่งปลาอยู่บ้าน ใส่หมวกก่อน
อย่างได้ถ่าย
นะ
มามาเบิ่งปลาคอใหญ่ครับพี่น้องมือนี้
พี่น้อง
มันไม่เห็นช็อตกัดครับ
ตกอกไก่ครับปลาคอใหญ่มาผิดคิวครับพี่น้อง ตีสะดุปลาคอใหญ่กินเสยแม่ ผิดคิวแล้ว
โอ้มันก็ใหญ่เติบ
คนพี่น้องรุ่นเบิ้งครับตัวนี้ปลาคอตัวนี้จากโล
มันบ่เห็นช็อตกัดดอก
บ่ได้เห็นช็อตกัดได้เลยพี่น้อง
อืม
ผมลงไปปุ๊บผมว่านี่เปิดฮอดกล้องเลยมันล่ำก่อนหรอก ผมก็ว่ามันปลาดูไง
อะไร นี่ไฮโลห้าเอา
เด นเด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 นโอ
โอ้
้
โหมันไม่ห้าดอกเว้ย
จะนักแท้
ไม่
ดูพี่น้อง
โลเท่าไรเว้ยฮะ
อุ้ยยะ
อุ้ยโลห้าพอดี
ไปครับเบิ่งดู โอ้นี่
เอาเดี๋ยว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 
นิ่งๆแม่ครูบา
อาโลเกือบห้าโลสี่แก่ๆเออกิโลสี่แก่ๆโอ้ยยามตกมันจะเปื้อนดิน
ไหน โลหะ
โลสี่แก่ๆก็ยังว่ายังไม่ห้า
โอ้พี่น้องแจ๋วต้องได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากกดซับตะไคร้นะครับ
แมน
ยอดทับบ่ขึ้นเลยพี่น้อง
อืม
ฝากนะครับไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวโลห้าไป